ชู
เชอแปลเรียนโชนะครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลอยู่ม.5/7นะครับโรงเรียนดอนเมืองให้การบำรุง เชิญครับ
ไม่ได้หยิบคุณ
ไม่เป็นไรอะไร
อ๋อ เชลแปลอันนบนามรักครับ
ครับผมวันนี้นะครับวันนี้จะมาสอนคำศัพท์ หมวดหมู่สัตว์นะครับ เกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสนะครับผมสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้ก็มีคุณอ้ำนะครับ มาช่วยอ่านออกเสียงนะครับผม นะครับคำแรกนะครับผม Le lion นะครับ แปลว่าสิงโตนะครับ ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าอะไรครับ
เลอลียงครับ
Le lion นะครับผมแปลว่าสิงโตนะครับคำที่สองนะครับ Le tigre
เลอคี
แปลว่าอะไรครับ
เสือครับเสือ
นะครับ คำที่สามนะครับ L'éléphant นะครับผมแปลว่าช้างนะครับ คำที่เท่าไหร่แล้วครับผม
คำที่สี่ครับ
คำที่สี่นะครับ La girafe นะครับผมแปลว่า
ยีราฟครับ
ยีราฟนั่นเองครับ ที่ตัวสูงๆนะครับ
คอยาวๆครับ
ครับผมคอยาวๆคำต่อไปนะครับผมคำว่า le zèbre นะครับ แปลว่าม้าลายนะครับ แบบคนข้ามถนนอย่างนี้นะครับ คำที่หกนะครับผม Le chien นะครับผมแปลว่าอะไรครับสี่ขาปีนต้นไม้ แปลว่าอะไรครับ
เรอแชงนะครับผม
แปลว่าอะไรครับสี่ขาปีนต้นไม้แปลว่าลิงนะครับผมเอาแล้วไม่รู้นะครับ ก็ผมอันนี้อื่นๆนะครับ Le serpent นะครับผม เป็นสัตว์แบบว่า
เลื้อยคลานครับ
เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ
งูครับผม
เป็นงูนะครับผมคำต่อไปนะครับ La grenouille นะครับผม
แปลว่าอะไร
สัตว์สี่ขาที่ กระโดดอยู่ได้ตามทุกที่เลย
อ๋อส่วนมากผมเห็นได้ที่ไหนครับ
ฝนตกก็ไม่ตกก็มีอ่ะ
อ๋อ
แปลว่าอะไรครับ
กบครับผม
อ้าวผมถูกต้องนะครับผมฮะคำต่อไปนะครับผม Le crocodile นะครับ เป็นสัตว์ที่กินได้นะครับคุณอ้ำ
เอางี้ฟังผมนะก็คือมันมีแบบทั้งอยู่ในทะเลอยู่แบบน้ำจืดเลยครับ
ใช่ครับผมเป็นสัตว์ที่กินได้นะครับผมคืออร่อยมากส่วนบ้องตันคืออะไรครับ
หลายประเภทเลย เต่าครับผม
ผิดครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับ
จระเข้ครับคุณอ้ำ
อ๋อจระเข้ครับผม
จระเข้นะครับผมบ้องตันมีในเต่านะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้
อันนี้ผมหยอกเล่นหยอกเล่น
คำต่อไปครับ L'abeille แปลว่าแบบ ถ้าโดนเนี่ย คือแบบคนอาจจะแพ้ได้
เอางี้ มันจะมีแบบพิษครับเหล็กแบบมันแบบทิ่มแล้วมันจะปวดแล้วมันจะบวมครับผม
แปลว่าอะไรครับภาษาไทยแปลว่า
ผึ้งครับผม
ถูกต้องครับคุณอ้ำคำต่อไปนะครับผม Le papillon นะครับผมแปลว่าอะไรครับ
ผีเสื้อครับผม
ถูกต้องครับผมผีเสื้อนะครับผม
เฮ้ยมันมีหลายสีใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับมีหลายสีมากนะครับผีเสื้อนะครับมันจะสวยมากนะครับ ต่อมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม คำนี้ง่ายมากเลยครับคุณอ้ำภาษาฝรั่งเศสคือ
อะไรอ่ะ
le chien
Le chien นะครับ
แปลว่าอะไรครับภาษาไทย
มันจะพบเห็นแบบตามบ้านทั่วไปเลยครับ คนเลี้ยงเยอะ สุนัขครับผม
ถูกต้องครับหรือว่าหมานั่นเองนะครับผมคำต่อไปนะครับ le chat นะครับแปลว่าแมวนะครับ Le lapin นะครับแปลว่ากระต่ายนะครับ Le poisson แปลว่าปลานะครับภาษาอังกฤษคือ fish ถ้าเราตกปลาคือ
ก็ตกปลาไงครับผม
ไม่ใช่ครับถ้าตกปลาภาษาอังกฤษแล้ว fish fish แล้ว
Fishing ครับผม
ถูกต้องครับผม fishing เรา คำต่อไปนะครับ
ที่ไหนก๋วยเตี๋ยว
L'oiseau นะครับผมเป็นสัตว์มีปีกครับที่บินได้ ภาษาฝรั่งเศสคือ
อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
l'oiseau นะครับผมแปลว่าอะไรครับภาษาฝรั่งเศสคือ l'oiseau ภาษาไทยแปลว่าสัตว์ที่มีปีกครับ
มันคืออะไรนะ
ที่บินได้
นกครับผม
ถูกต้องครับแปลว่านกมันบินได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดทำไมครับ สัตว์ฟาร์มนะครับจะมี la vache นะครับแปลว่าวัว le cochon นะครับแปลว่าหมู Le อะไรอะ le cheval คืออะไรครับที่เขาแบบ เล่นไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนแล้วแบบที่เขาเอาไว้แข่งกันนะครับที่มีสี่ขาวิ่งไวๆ ที่ต้องดึงเชือกข้างหน้าครับ
อ๋อม้าครับผม
ครับ ถูกต้องนะครับผมภาษาฝรั่งเศสคือ le cheval นะครับ
ครับผม
ครับผมคำสุดท้ายนะครับ la poule นะครับภาษาฝรั่งเศสคือ la poule ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับที่คนเขานิยมกินกัน
นิยมกินอ่ะมันเป็นแบบประเภทไหนอ่ะเพื่อน
เป็นสัตว์ปีกครับเดินสองขาบิน ไม่แน่ใจว่าบินได้บินไม่ได้
อ๋อไก่ครับ
ถูกต้องนะครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณอ้ำด้วยนะครับที่มาช่วยทายฝรั่งเศสครับผมขอบคุณมากนะครับผมชูนะครับคุณอ้ำ
ครับผม บงชิบุญยุ
โอเคครับ